เอาข้างทางนะครับบาน ที่นะครับ
เป็นหมู่เลยจ้ะพี่
ตัวนี้เด้อบาน
ตัวนี้ผึ้งดำ
คักอีหลีครับ นี่ครับ ดอกน้อยเพิ่น ก่อแดงใหญ่นะครับ สองนี่หนึ่งเปิดออกเบิ่ง
จูมงามเพิ่น
นี่อีกดอกหนึ่ง
สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าววินกับน้องหนึ่งในเสาร์ที่อะไร
ในเสาร์ของวันที่ 17 เนาะจ้า ตรงกับวันพุธจ้า เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2567 จ้า
มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะครับผม ประมาณโมงหนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
เอามาพิกัดสำนักสงฆ์หนองจองห้องไห้นะครับ ก่อนอยู่ในเขตบ้านหนองแปน หมู่ 3 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จั่งสิไล่ไปเรื่อยๆ แต่ละสเต็ปก็ตามเบิ่งนะครับ สิไปหม่องใดแหน่ สิได้เห็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามานะครับ อากาศมื้อนี้ก็ยังอึมครึมอยู่นะครับ ฝนก็ตกตั้งแต่มื้อวานนะครับ ตอนบ่ายๆ ก็ตกอยู่เรื่อย จนมาฮอดเช้าพี้นะครับ ตอนนี้ก็ซาไปแน่ละ เห็ดหยังน้องหนึ่งบาด
ความสวยความงามเนี่ยไอ้วินเอ้ย มันคือโผดคือผมแห้งเสือฟ้าเพิ่น
โอ้ย เห็ดก่อแดงใหญ่เนาะ
จ้ะ
ก่อแดงใหญ่นะครับ
เบิ่งขาไอ้วิน อุ้ย สมบูรณ์แบบแฮงเด้อจ้ะ ดอกงามค่ะ
สีสันแดงจึ่งขึ่งเลยครับ
โอ้ย พี่อีกจ้ะ
แม่นอีกบ่น้องหนึ่งเนี่ย
แม่น นี่ ดูนะ งามแฮง
ตูมกันครับ
ใช่ไอ้วินขาเพิ่นเลย เนี่ย
ทางนี้ในบ้าน หน้าแหลนะครับ หม่องเมื่อวานนี้นะครับ หน้าแหลใหญ่อยู่น้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะ ตัวนี้ซ้อนสอง ตัวนี้ก็ได้
น้ำแห้งๆ กับหมูคือกันเด้อครับ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ เฟื่อนขมเป็นอันตรายนำนะครับ กันแนวนี้บ่เอาเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ตูมเป็นมาตรงนี้
แม่นจ้ะ
ครับอยู่ข้างหมากขะยอม ไม่ยินดีได้ไหม
เห็ดกอใหญ่จ้าตัวนี้ เอา
ตูมเพิ่นเนาะ
จ้ะ มื่นถืกน้ำ
เนาะ ทางนี้แม่นเห็ดปวกบ่
จ้า
เมื่อวานก็เบิ่งอยู่นี่บ่เห็นเนาะ
เมื่อวานก็ย่างไปนี่ละ
เป็นตูมน้อยว่าจัก ดอกบานแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ เมื่อวานก็สิเป็นตูมอยู่ไอ้วินบ่เห็นเพิ่น พี่วินสองดอก ปวกยังอีกเนาะเนี่ยนี่เนาะ ปวกน้ำแข็งคือเก่าเนาะ
ตื่นขึ้นไปครับ
เห็ดผึ้งดำจ้าตัวนี้ อุ้ย
ผึ้งดำแล้วก็
กอใหญ่จ้า งามแฮง
อันนี้น้องหนึ่งบาท
เห็ดหน้าแหล่เด้อจ้า เปลี่ยน
มาแห้งเลยเด้อน้องหนึ่งบาท
เอาอีกล่ะ กำลังสิเห็นหู
ทั้งปีอีก
ตัวนี้ถ่านน้อยจ้ะ
ตูมหน้าแหล้น้องหนึ่ง
จ้ะ
นี่ครับ
หลังเขียวจ้ะ
เขียว
ถึงแมงกัด
งามขนาดครับ
ตัวนี้หน้าแหล่จ้ะ
นี่บ่น้องหนึ่ง
นี่งาม
ย่างกายครับบางหัน สองบ่น้องหนึ่ง
สามไอ้วิน นี่ หนึ่ง สอง สาม
ทางพุ่นนี่บ่น้องหนึ่ง
สองจ้ะ
แข็งงามขนาดนั้นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ตัวนี้เห็ดถ่านจ้า
ตัวนี้ตูมหน้าแหล่บ่น้องหนึ่ง
จ้า
ข้างในเพิ่นนี่น้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งเลย เห็ดผึ้ง
กำลังเห็นครับ
ขาลายจ้า
วันที่
สอง จูม
วันนี้ 17 กำลังพ้อสองดอกนะครับ เป็นไงน้องหนึ่ง เห็ดแยกตาบ่
แยกปานจูมไอ้วิน
เห็ดหยังละบาด
กอใหญ่จ้า
สองบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ตัวนี้กออ่าวจ้า นี่เหมือนคือกัน นี่ ตัวนี้ก็กำลังงามเลย
นี่
จุ่มเห็ดลังเขียวจ้ะ
อีกตุ่มหนึ่งครับ ตูมงามๆอยู่นั่นหนึ่ง
จ้ะ
นี่ทางนี้ผัดบาน แต่ว่าแข็ง
บานแต่ก็แข็งดีอยู่
อีกครับ ตัวนี้เลยหนึ่ง
ผึ้งหอมจ้ะ โอ้ย
ตัวนี้ยังนี่หนึ่ง
ผึ้งขาลายที่ไหนในวิน
เท่าเลยเนาะ
แม่นจ้ะไอ้เพิ่นเป็นเสือปล่อยเพิ่นไปหั่นละ นี่เอาตัวเพิ่นงามๆนี่
ตูมเป็นเนาะ
จ้ะ
อย่างหนึ่ง
เห็ดหน้าแหล้จ้ะ
บานนี้ก็
เห็ดถ่านจ้า
ถ่านน้อยหนึ่ง
จ้ะ
หวานนี่เนาะครับ นี่ครับ นี่รุ่นหนึ่งมาหนึ่ง
แม่นจ้ะ
กำลังงะ
แกงก็ได้เพิ่นกำลังงะ เห็ดผึ้งไข่จ้า
ทาง
ก่อใหญ่จ้า
ก่อแดงแกงหวานๆอีกวันหนึ่ง
แม่นจ้ะ เอาออกจังไดเนาะใส่ขาเพิ่นเนาะ เอาออกจังไดเลยวิ นี่เด้ออกแล้ว
อย่างนี้หนึ่งเปิดออกเบิ่ง
โอ้ยเห็นไหม เห็ดถ่านจ้า อู้แข็งดีแฮะ เดี๋ยวเอาหน่อยวินเนาะ
งามอยู่เด้นี่
จ้ะ
แต่ตัวใดเป็นงะๆนึง
จ้ะตัวใดบานให้เพิ่นเป็นเสือเนาะ
เป็นกรอบดี ตูมใหญ่แฮงครับ
ตัวนี้แดงหนาจ้ะขาใหญ่ๆยาวๆ
8:45นะครับฝนก็ยังครึ้มอยู่นะครับแต่ว่าบ่ลงเม็ดนะครับ เขามาโซนทางทิศใต้พี่แล้วนะครับบัด ใต้สุดๆของสำนักสงฆ์น้องจองให้นะครับ บ่ได้มาเป็นอาทิตย์ละโซนทางนี้ครับ หาเบิ่งสิมีเห็ดหยังแหน่ครับ โซนนี้บาน
เห็ดผึ้งเขาน้อยจ้ะ ขาดำ
เพิ่งเขาน้อยแล้วก็
เห็ดถ่านจ้า จูมเพิ่นเอาขาอย่างไรวิน พีก จูมขาวๆเพิ่น จุ่มเลย จั๊ว
เต็มไม้เต็มมือดีแฮงครับ นี่ครับ ก็แม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ
แม่นอีกบ่น้องหนึ่ง
ดอกแบบงามเลย
คือดอกใหญ่ ฮ่มสะแบงครับ หรือว่าตะแบกนาครับ ครับ ต้นเพิ่นครับ ผึ้งขาลายหรือว่าเหมือดแอครับ หน้าเขียว
โอ้ย เห็ดหลังเขียวจ้ะ ดอกหน่อเพิ่นก็มี
นี่ครับ สีสันเนาะครับ
เหมือดแอ งามๆ เลย ตัวนี้จุ่มงามเพิ่นจ้า พุ่นน่ะ
เอาข้างทางนะครับ บาน จอดรถเบรกหัวซักอีกแล้วครับ โอ้ย นะครับ
เป็นหมู่เลยเด้อบาดนี้
โอ้ย เห็ดถ่านบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ แม่น
โอ้ เห็ดถ่าน หมู่ใหญ่ครับ ฝนก็มาเพราะฝนครับ
พี่ แม่นเบิดพี่
ทางไหนเห็นบ่น้องหนึ่ง
พี่อีกพี่
โอ้ จูมงามเลยนะครับ มื้อนี้ก็ 3 โมงครึ่งอีกแล้วครับ 17 กรกฎานี่นะครับ เวลาฝน
เป็นหมู่ เป็นหมู่
ฝนสิฮอดวันที่ 19 พุ้นเด้เพิ่นว่าเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
พอดีก็เริ่มแห่เทียนอุบลพอดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มื้อแห่เพิ่นวันที่ 21 บ่ครับเพิ่นว่า ผมก็บ่ค่อยฮู้รายละเอียดนะครับ เพราะว่าอยู่ไกลกันเด้น้องหนึ่งเนาะ
<laughs>
อยู่นี่กับเมืองอุบลครับ
จังหวัดอุบลอยู่แต่ว่าไกลจากเมืองอุบลหน่อยวินเนาะ หมู่ใหญ่คักหมู่นี่
ใหญ่สะใจไปเลยครับ
ขาก็ใหญ่เลยไอ้วิน มันเป็นเห็ดกอเนาะ ถ้าเป็นสีแดงนี่ไอ้วินเต็มเลยเด้นี่
ที่มันโพดเป็นโพนะครับ มาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครับ มาเก็บนำกันครับ ตากฝนนำกันอยู่นี่ ทางใดอีกนึงนี่เด้
นี่มาตัวนี้จ้ะ อีก
อาจจะมีทรายนำเนาะครับ เพราะว่าแสดงให้เบิ่งว่าหมู่ใหญ่ส่ำใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ทางใดอีกหนึ่งบาน
พูนทางไหนพูนไอ้วิน
เห็นบ่ พี่นะครับ
เป็นหมู่เลยจ้ะพี่ เข้ามาทางไหนพี่ไอ้วิน
มาแต่พุ่นบ่น้องหนึ่ง
เอาละละมาเลย
เอาพี่บอกก่อนน้องหนึ่ง
ก่อนไอ้วิน
จวดไปเลยน้องหนึ่ง
เดี๋ยวใส่ตานำตัว จวดอยู่
เฉพาะหลังแหล่เพิ่นบ่ค่อยพืดดอก มีเห็ดถ่านมา
จังได๋จังออกใส่กันแนวนี้เนาะ
แม่น
แม่น พี่
มาพี่ก่อนน้องหนึ่ง อ่ะ เก็บเลยสินะ
นี่ เดี๋ยวน้องเก็บไปให้เบิ่ง อึ๊บ โอ้ย โอ้ย มองเก็บก็ได้ มีหอดน้ำ อุ้ย ถือฝนแฮงเมินบัดนี้
นี่น้องหนึ่ง
พี่วินทั้งพี่อีกพี่
ทางพี่ก็ยังเด้
ยังอยู่บ่
สองน้องหนึ่ง
สองจ้ะน้อง ตัวนี้บ่ล่มได้นี่วิน ตัวนี้ล่ม
เป็นไรบางนี่
ค่ะพี่
อ่ะ ยังอยู่ข้างทางอยู่ครับ เห็ดหยังบัด
เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดแดงนะ ปานนั้นเลยวิน
แดงหนาบาดนี้
แดงหนาจ้า บาดนี้ขายาวๆ เด้อไอ้วิน อึบ
ฝนนี่ก็
เที่ยวมาเที่ยวบ่
ตกไปแต่หนหวยครับ
พุ่นอีกไอ้วิน ป่านี่คือคักเลย
เดี๋ยวไปตื่มหมู่เพิ่นไปเก็บทีแรกเพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้า เอา <laughs> จิ้มอย่างดี
เห็ดปวกครับ
เห็ดปวกแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งต่อจ้า
ตัวนี้บาน
กอใหญ่จ้า จุ่มเพิ่น
เอา
ถืออันกอก่อน หรืออันกอก่อน เอา
ตัวนี้เห็ดปวก
แนวนี้หน่อยพี่เนาะ จักเต็มหนีเบิ่งเด้เนาะ
<laughs>
พุ่นน่ะ
ได้เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง สามมื้อเพิ่นว่าหันเก็บ
แม่นอยู่ ตัวนี้เป็นเห็ดปวกดอกเดียวได้นี่เนาะ เห็ดเนาะ
จะว่างามนะน้องหนึ่งพุ่นน่ะ
แม่นจ้ะ อ๋อ ผึ้งขาลายจ้า งาม
ตัวนี้เด้อบานนี่
ตัวนี้ผึ้งดำจ้า งาม
นี่แหละครับ สุดยอดเห็ดเผิ้งอีกชนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ไปทางพุ่นบ่น้องหนึ่ง
สองไอ้วินแบบสุดยอดความงาม
ผึ้งดำบ่
จ้ะ
คักอีหลีครับ นะ ผึ้งถ่านผึ้งดำเนาะ
โอ้ย พุ่นน่ะ
นี่ครับ ดอกหน่อยเพิ่น ใบน้องหนึ่งเอาใบไม้แห้งออก โอ้ ใบไม้ออกเหมือนกันครับ สิเป็นสีเทานะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ นี่เด้อวิน
ตัวนี้อีหยังนี่
ตัวนี้ผึ้งทหารเด้นี่ไอ้วิน ตัวนี้แดงหนาจ้ะ
แดงหนาหนาซ้ำเนาะ
จ้ะ
เอานะครับ บาดนี้พาอวยมาทางป่าโนนทองนะครับ แถวห้องวัดป่าโนนทองพี้แล้วนะครับ เห็ดหยังหนึ่ง
กอใหญ่
ใช่ละกระตาเห็ดเอียนหนึ่ง
อยู่โลด จูมงามๆ เพิ่นเลยนั่นน่ะ
นี่อีกดอกหนึ่ง งามแฮง อ่ะนะครับ หามาฮอดทางออกพอดีครับ หัวสำนักสงฆ์หนองจองห้องไห้นะครับ ลัดมาแต่ทางป่าโนนทองพุ้นนะครับ เสียงหมาอยู่เถียงเพิ่นก็เห่าอยู่พุ้นนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 11 นาฬิกา 5 นาทีพอดีนะครับ อ่ะ สิได้พาไปเบิ่งผลงาน ฝนก็ยังทันเอื้อนอยู่นะครับ อ่ะ น้องหนึ่งมานั่งถ่าอยู่พี้นะครับ อยู่แยกพี้พอดีนะครับผม เป็นจังได๋น้องหนึ่งมื้อนี้ผลงาน
มันคือเก่าจ้ะพี่น้อง เต็มสองตาเลยจ้า
นี่ครับ
จะเป็นเห็ดผึ้งเนาะพี่เนาะ เห็ดกอเนาะ เห็ดแดงหนาก็มีแน่จ้ะ เห็ดดังเขียว เป็นเห็ดจูมเนาะ ตัวนี้เนาะ
แม่น นั่นแหละกระจูมครับ
แม่นจ้า ตัวนี้ ตานี้หลายสุดจะเป็นเห็ดถ่านเนาะ แต่ว่าก็มีจูมมีบานนำเนาะจ้ะพี่น้อง บานกับบานงาๆ จ้ะ แต่ทางใต้ก็จะเป็นเห็ดหลังแหล่บานนำเนาะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับแอมมี่ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะ ก็หมานขนาดเลยจ้ะพี่น้อง เต็มสองตาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้า ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับแอดมินเด้อจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ ว่าน้องหนึ่งกับแอดมินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดไม้ใดหม่องใด พี่น้องสิได้ฮู้ทั้งพิกัดที่หาแล้วก็ชนิดเห็ดที่หาเนาะจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามื้อนี้นะครับ ผมก็ผ่านไปได้ดีนะครับ ฝนก็บ่แฮงปานใดนะครับ มื้อนี้พอแต่ซุ่มๆ เย็นๆ พอดีนะครับ ผม แต่ว่ามียุงมีหยังหลายแน่นะครับ ก็พากันมาก็หาแนวป้องกันนำนะครับ ผม สำหรับเห็ดก็ออกมาอยู่นะครับ เป็นเห็ดเผิ้งหน้าแหล่นะครับมื้อนี้ แต่ว่าคำเต็นบ่ได้ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านอื่นเพิ่นมานอนเฝ้าอยู่หั่นนะครับ ก็ปล่อยเพิ่นเก็บไปนะครับ ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับ ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำ ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีผู้ข้าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆ มาก้ำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง มั่งมีสุขียิ่งๆ ขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม